สวัสดีค่ะ ชื่อเภสัชกรหญิงจิตาวดีเหมมณฑารพนะคะ เป็นเจ้าของร้านต้นกล้าฟ้าใสค่ะ ต้นกล้าฟ้าใสคือไม่ใช่แค่ร้านอาหารค่ะ เป็นศูนย์การเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเป็นศูนย์การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินละกันว่าถ้าเข้ามาในเนี้ยเดินออกไปอ่ะคุณจะ happy สุขภาพดี หนึ่งจาน happy ทั้งวงจรนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอะค่ะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข เกษตรกรที่เขาทำการเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีอ่ะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มันปลอดภัยจริงๆ กินแล้วปลอดภัย เราก็ไปสนับสนุนเขาโดยการเอาผลผลิตของเขาตรงเนี้ยมาทำเป็นอาหาร นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังต้องแบบเอาภูมิปัญญาไทยโบราณด้วยอ่ะนำความภาคภูมิใจของคนไทยโบราณที่ว่าสมุนไพรอะไรอ่ะเขากินยาอะไรพืชผักอะไรต่างๆที่คนเขากินแล้วแข็งแรงอ่ะ เอากลับมาปรุงเป็นอาหารขึ้นมาจานหนึ่ง ซึ่ง กรรมวิธีการปรุงต้องเป็นยังไง ทำยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ด้วยวิชาความรู้ที่เรามี แล้วก็ทำให้มันอร่อย แต่เอานั่นแหละ back to the future เอาอนาคตมาจับปรุงเป็นปัจจุบัน ให้กินตอนนี้ให้กินเป็นยา กินให้ถูกวิธีไป อวัยวะเราอ่ะมันมีมากมาย ไม่ใช่แค่ที่ลิ้นน่ะ ถ้าเกิดว่ากินแล้วอร่อยจบแค่ที่ลิ้นอย่างเดียวอ่ะ แล้วอย่างอื่นน่ะ สมองร่างกายตับไตอะไรอย่างเงี้ยอีกตั้งหลายอย่างอ่ะ เขาได้รู้สึกดีไปกับเราด้วยไหม กับเหมือนที่ลิ้นรู้สึกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดถึงในความอร่อยว่าให้ไปคิดถึงสมองอย่างอร่อยแบบมีสติอ่ะ แล้วเสร็จแล้วว่าเราจะรู้สึกดีว่าฉันทำสำเร็จอ่ะ มื้อนี้คือ อิ่มด้วย อิ่มท้องด้วย แล้วก็อิ่มใจด้วย แล้วก็ห่างไกลความเจ็บป่วยก็เป็นสโลแกนของเราเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทุกอย่างมันเริ่มต้นจากปากทั้งนั้นเลย ร้านเราไม่มีดนตรีสดอะไรมาเล่นหรือมีโชว์อะไรมา แต่ว่าเราอ่ะมีนักกำหนดอาหารมีเพียบแบบคนที่มีความรู้ในเรื่องอาหารเนี่ยหมุนเวียนมาเดินให้ความรู้มาพูดคุยกับเรา มาบอกพ่อบอกแม่เราแทนเรา เขาก็จะแบบไม่ดื้อที่นี่คือกินได้หมดเลย คิดเอาไว้ให้หมดแล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะที่เปิดร้านจริงๆคือ3ปี แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่คือกว่าจะเกิดขึ้นมาเป็นร้านเนี่ย4ปี5ปีเลยที่จะต้องทำการรีเสิร์ชโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วก็เปิดมันขึ้นมาเนี้ยล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูกมาก็คือ3ปีละ มี2สาขาแล้วก็กำลังเข้าสู่ปีที่4เนี้ย ก็จะอยู่ที่ศูนย์แพทย์กาญจนาค่ะ ก็อยู่ถนนเส้นใหญ่เลย เป็นที่ที่ดีอ่ะ เป็นที่ที่ภูมิใจที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ค่ะ เราก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะว่าให้ร่วมกันเปลี่ยนโลกได้ง่ายๆด้วยการกิน เวลาจะกินก็ให้กินให้อร่อยไปถึงสมอง แล้วก็เวลาอิ่มก็ให้อิ่มไปถึงหัวใจ แล้วสุดท้ายเราก็จะห่างไกลความเจ็บป่วย กลายเป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็อยู่ดูแลโลกนี้ด้วยกันไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ